เฮ้ย ไปดิตึ้ง ที่เอาแตกที่ เอาแตกที่เอาแตก
อ่ะ กลับเป็นพอ
When the first info ได้พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันกระจอกพวกมึงมันมาไม่ได้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวและตลกไอ้พวกมันโนที่แม่งมากรีดเบ้าเล่นหัดพระเจ้ากูกอดแฮดไอเวกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจับมันล้มกูวะแต่คิดที่มึงฝึกมาก่อนไอ้สัตว์นั่นคิดพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์สูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอ้สัตว์พวกกูกูวินเตอร์เฟลเฮีย
อย่าเรียก
กอดกันแน่นๆนะ
มันไม่มีพันไม่หรอ มันเล่นปืนได้หกไม่หรอ
อะไรก็ได้น้อง แต่มึงอย่าคิดไปเองเฮีย
When the first info ได้พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันกระจอกพวกมึงมันมาไม่ได้ มาดูคนจะพงไอ้ซ้ายมัน flow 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 แต่พวกมึงไอ้ซ้ายมันควรจะ slow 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 โตเป็นควายซ้ายมึงยังไม่เลิกโชว์งอซ้ายแล้วก็ซ้ายนะสติมึงยังมาโชว์ Bitch you on my way ซ้ายมึงกล้าดิเอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี พอไม่ได้สอนไอ้สัตว์อย่าบ้าดิ skill มึงอย่าไปพลาดไอ้สัตว์อย่าลองดิกูเหนือกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดีไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมัดกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่นำโคตรตัวมึงควรจะคู่กับโซน
พวกกู
got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนามึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหาและเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและพวกกูเกิดอยู่ที่เลียวถ้ามึงเข้าใจก็ต่อให้มึงจะร้อยจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวังจะเทียบกูได้ถ้าตัวมึงเป็นแค่ wannabe ปักโทนน้ำเงินขึ้นกลางอลามแล้วหนาวสีครามขึ้นกลางแต่แสงขยายยงชนไปทั่วทวีปให้ชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่เขาบอกว่ากูมัน never die แต่กูจะตายก็ฟื้นคืนชีพและเข็มขัดแชมป์มันอยู่ที่เอวก็เพราะพวกกูคือวินเทอร์เฟ
When the first info ได้พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอบพวกมึงมันมาไม่ได้
อันหนึ่งอันหนึ่งอาวีอยู่
ไม่ไปแล้ว กลับไปบ้านผมมันก็มีแค่นี้
มึงก็ไปคิดดูดิ สิ่งที่มึง did to me กูไม่เคยบอกกับใครหรอกว่าชีวิตกูดี แต่เพลงใน list กูมีเท่ากับมาเองมันไม่มีหรอกไอ้ destiny You wanna fuck with me I never say no one that better me และใน suddenly มึงก็รู้ว่าฟิปกูดี กูแอบสังเกตมาตลอดแบบไม่มีใครมาบอกไอ้กระจอกพวกมึง cap กันจริง ไม่มีสตางค์จะไปซื้อสร้อยแหวนเงินทองกูเลยทำให้แรปมัน bling เห็นมึงเดินไปแวบๆให้มันอยู่กับแป๊บแป๊บตัวไอ้สัตว์มึง act จริงๆมึงนี่ขี้แซะจริงๆ สัตว์เห็นหน้าแล้วอยาก slap จริงๆแทรจริงๆ ทีมให้เล่น support เสือกอยากเป็น assassin แค่มึงมาอยู่ใกล้ๆกูก็ปวดท้องแล้วว่าขอ antacid แวงมายิงแวะมากินมึงเป็นคนไทยหรือว่าแมนเดรินไอสัตว์แล้วกูไม่มีเอื้อนสักคำมีแต่แรปให้พวกมึงแวะมาชิมกูก็ไม่ได้เล่นตลกเหมือนกับแบบแจ็คเห็นผลประโยชน์มึงก็เลียวเหมือนแป๊บแป๊บช่องปากของมึงก็ไม่ค่อยจะสะอาดเพราะมึงมัวเอาแต่แดกแต่ลูกกวาดมึงก็แฟบแจ็ค and you a bitch ก็ slap in Snapchat I'm in tunnel vision แล้วก็แดก back keep it hustle and keep on that rack มึงก็เข้ามาดูสัตว์ว่ามีอะไรใน backpack กูแค่ไม่อยากจะเกรงเห็นพวกมึงกลางกันเต็มเรื่องมึงอะต่างประเด็นเรื่องมึงสาดกระเซ็นปากมึงไม่มีมารยาทแล้วคนอื่นเขาก็เรียกกันว่าปากมันเลงสัตว์เด็กกากกูตบปากหมากกระเด็นกูแค่ไม่อยากจะโชว์เลยในตอนที่มึงโตขอให้มึงได้เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะเป็นแม่งอยากลำเค็ญกว่ากูจะแลกให้คนชมว่า sick bro I'm big bro กูว่าเรื่องที่กูเจอแต่ละวันน่ะมาเรียงเป็น flip flow big bob I'm the hot time ในวันที่กูโลกกูยัง keep going keep roll bitch I don't want smoke with the freak ho ไอสัตว์แล้วบางทีแรปมันเร็วไปเดี๋ยวคนจะฟังไม่ทันจะดังไม่ดังกูก็ไม่สนว่าใครจะฟังไม่ฟังจะดันไม่ดันสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวมึงจะทำไม่ทำมันไม่มีคำว่าคงไม่ทันในสัตว์ป้าจะทำไม่ฟังล่ามกูสลับซับซ้อนมันเป็นสับทับซ้อนต้องกูทำมึงยังหลับครับน้องมึงควรหันกลับแล้วไปหัดซักซ้อมเขียนก่อนก่อนนอนแล้วปฏิบัติครับน้องเห็นแม่งเอื้อนอยากจะมีอยากจะเป็นเดี๋ยวกูตบมึงกระเด็นเห็นมันหมดกูละเซ็งยังสะบดกันในเพลงแล้วก็อวยกันไปเองสวยคุยสวยเวนเอาไปเลยบัตรนักร้องก่อนจะดิสกูระวังโดนหมัดครับน้องแล้วกูเหมือนกับพิษบูโลโนกัดครับน้องครับบัตรกูพร้อมซัดให้มึงอะมาน้อมรับมาเถอะครับน้องครับบอกเลยว่ากูพร้อมวัดกูยังฟิตอยู่ตอนนี้กูยังไม่พร้อมพักเรื่องรักกูคิดอยู่ตอนนี้กูยังไม่พร้อมรักอยู่กับเพื่อนกูไปจะมีน้องรักพวกกูพร้อมงัดเรียงหน้ามาเลยสัตว์พวกกูพร้อมแล้ว